แอบมา
เฮ้ยจะมาถ่ายทอดสดมันขึ้นโหลดนี่นะ
บ่ได้ถ่ายเนาะ วิดีโอวิดีโอ
อันนี้วันนี้แล้วเหลือแต่คนนี้แหละเออแหละ Only พี่ภพ where พี่ภพ don't know where พี่ภพ เออพี่ภพเขารู้จักพี่ภพกันเนาะพี่ภพอยู่ไหนไม่รู้
อ้าว ช้างสวยมากเลยนะครับ รถเราก็อยู่ข้างล่างนะครับ ใกล้จะถึงนะครับเกาะช้างที่รอคอย สาแอป
โอ้ยังเนี่ย
โอเค จัดไป
ไปทำอะไร
เกาะช้างครับ
ฮะ